24 นาทีอะครับ
โอ้โห
ก็เยอะเหมือนกัน
นาทีละ1 ชั่วโมง
ใช่ครับ
ชั่วโมงหนึ่งขอ1 นาที
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่า
วันหนึ่ง24 ชั่วโมงก็เป็น24 นาที
24นาที
ครับผม
อืม
24 นาทีเนี่ยเขาคิดเป็น
แต่ถ้าเกิดเราพูดง่ายๆก็คือแบบว่า <laughs> เราขอแค่หนึ่งวันนะแค่1 นาทีมันจะดูโอเคกว่าวะ
เออ
อืม
เออ
มันจะน้อยไปหรือเปล่า
สำหรับ
ถ้าเกิดเราเป็นคนโดนทิ้งไปเราก็คงขออะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับผม
เออแต่ดูๆแล้วมันทำให้เราสับสนหรือเปล่า
<laughs>
หนึ่งนาทีสำหรับคนบางคนก็มีค่าเนอะ
เออขอแค่นาทีเดียวก็พอแล้ว
เออ ไอ้นี่มาหล่อแต่เช้าเลย
<laughs> ขอสักหน่อย
ครับผมแล้ว ผลการตอบรับเป็นไงบ้างครับสำหรับซิงเกิลนี้
ก็เริ่มติดชาร์ตครับผมครับ
โอเคครับดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็ล่าสุดเมื่อวานพวกเราไปที่อุบลมาก็ติดชาร์ตครับ
อืม อยู่ในชาร์ตของเราก็ติดชาร์ตเหมือนกันหลายสัปดาห์แล้ว
โอ้
ครับผม
โอ้ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็ติดมานานแล้วนะฮะ
ครับผม
อ๋อ
ครับมาครั้งนี้ก็น่าจะไต่ขึ้นมาอยู่ต้นๆนะ
อ๋อครับ
ครับผม
นะฮะกลับไปอาจจะขึ้นอันดับที่หนึ่งอะไรเงี้ย
ผม
โอ้
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผม <laughs> อันนี้อยู่ที่พี่ดีเจแล้วครับผม
<laughs> ครับ ดนตรีทั้งหมดมีกี่ชิ้นครับสำหรับ เพลงนี้ล่าสุดแค่นาที
ถ้าเราอัดเป็น100 ชิ้นครับ
โอ้
ครับผมครับแต่เล่นจริงๆก็มีแค่ไม่กี่ชิ้นครับ
อืม
ก็มีแค่
ใช่ครับผม
ครับเวลาเล่นสดอะไรเงี้ยก็
ใช่ครับ
มี3-4 คน
ใช่ครับผม
ครับผม
ครับก็พอแล้ว
ก็คือเราทำเพลงเราหลอกลวงประชาชน
สาเหตุสมาชิก สาเหตุสมาชิกน้อยคือเพื่อที่ให้หารค่าตัวได้เยอะๆครับผม
อืมครับเดี๋ยวกลับไปจะไม่เหลือคนเดียวแล้วฮะ
ครับผม ว่าอยู่
ครับผม สำหรับเพลงนี้ติดชาร์ต หลายๆจังหวัดเรียบร้อย
ครับผม
นะครับแล้ว ในส่วนของ MV
ครับ ก็พวกเราก็ได้ปล่อย
ถ่ายทำเสร็จ
Official ไปแล้วครับ
ปล่อย MV แล้วครับผม
ปล่อยแล้ว
ใช่ก็สามารถติดตามชมได้ที่
ครับผมครับ
YouTube หรือว่า แฟนทีวีก็ได้ครับ
อืม ครับผม ก็มีให้ดูแล้วก็ช่วยกันไปกดไลค์เยอะ
ใช่ครับผมใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็ยอดวิว
ๆยอดวิวกี่ล้านแล้วฮะ
ตอนนี้600,000ครับผมก็คือ
600,000
ใช่กีฬา
600,000ครับยังไม่ถึงล้านนะใจเย็นครับ อ่าฮะก็ตอนนี้ก็ยอดวิวก็ คนที่เข้าไปดูก็สามารถให้กำลังใจได้เพราะว่ายอดวิวตอนนี้มันแปลงเป็นเงินได้แล้ว
อ่า
อืมครับ
ใช่ครับผมก็เข้าไปดูกันเยอะๆพวกเราจะได้แบบมีทุนทำซิงเกิลต่อไปครับ
ครับผมพูดถึงซิงเกิลต่อไปเนี่ย คิดไว้หรือยังฮะ
ก็
หรือว่ามีแล้ว
ตอนแรกอะครับซิงเกิลที่4เนี่ยจะเป็นเพลงเร็ว
อืม
แต่ผู้บริหารบอกว่าเอาเพลงช้าอีกสักดอกหนึ่งแล้วกัน
ครับ
อืม
ครับผมก็เลยบอกว่า ก็เลยเป็นเพลงน่าจะเป็นซิงเกิลที่5ที่เป็นเพลงเร็วก็เดี๋ยวหลังจากซิงเกิลนี้ก็เดี๋ยวน่าจะขึ้นประชุมกับทางผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ
อืม ครับผมมีอะไรครับ
ใครคือผู้บริหารครับใครคือผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่ใช่ไหมครับก็คนที่ดูแล คนที่ดูแลพวกผมโดยตรง
คล้ายๆผู้ใหญ่บ้าน
ใช่
เออ
ครับผมครับ
ครับ
นี่พี่เอาจริงหรือพูดเล่น อ่าฮะก็คือผู้บริหารเราเองครับผมก็คือพี่ติกฤษทอมัสครับ
ครับผม
ครับผม
ก็คือ จะได้ฟัง Natural Sense อีกแบบหนึ่งที่เป็นเพลงเร็ว
ครับผม
ครับผม
นะครับไม่น่าเชื่อว่าจะมีนะฮะเพราะว่า <laughs> สไตล์ของพวกเราที่เป็นแนวดนตรีอะไรครับที่เขาเรียกกัน
<laughs> เป็น ที่จริงอย่ามองภาพพวกเราแค่นี้ที่จริงพวกเรามากกว่านั้นครับก็คือเป็น
อืม ครับ วากได้เหมือนกันใช่ไหม
เขาเรียกว่าใช่ dark ได้เลย dark ได้ครับ
ครับ
หลักๆพวกเรา dark เลยฮะแต่ผู้ใหญ่ไม่ให้
เออ ครับผม
ใช่เพราะเสียงพี่ปุ้ม
พวกผมหน้าตาแบบเรียบร้อยอะไรอย่างงี้
หล่อก็หล่อเกินไป
อ่อนโยนอะไรเงี้ย
ครับผม
หน้าตาหล่อ
อ่อนโยนเหลือเกิน
ครับผม
น่าทะนุถนอม
ใช่
ทะนุถนอม
ครับ
เออ
<laughs>
ถนอม
เขาก็เลยออกให้เป็นช้าแล้วก็ แนวที่พวกเราก็เรียกว่า experimental ก็คือแบบการทดลอง
อืม
ทุกอย่างได้มาจากการทดลองทั้งหมดฮะ
ครับ
ก็คือเราก็จะทดลองเอานั่นเอานี่มาผสมกันอะไรเงี้ย
อ๋อครับก็คือจะไปได้เรื่อยๆ
ครับผม ใช่ครับได้เรื่อยๆ
ได้ทุกแนวอยู่แล้ว
ทุกแนวครับ
ครับผมเราไม่ได้จำกัดว่าแบบมันจะต้องเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านทางเหนืออย่างเดียว
แต่ อืม
ใช่คือเราจะเอาเครื่องดนตรีพื้นบ้านจากประเทศอะไรมาผสมก็ได้
ผสม
ที่ฟังแล้วนึกถึงธรรมชาติครับ
อะไรแบบนี้
เราอาจจะเอาศิริพรอำไพพงษ์อะไรอย่างนี้มา
ใช่
featuring ก็ได้
ครับผม
ใช่ครับ
หลังจากที่
<laughs>
เห็นคนอื่นเขาเอาศิลปินลูกทุ่งไป featuring อะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
เราก็น่าจะลองดู
ใช่ครับ
ครับผมแล้ว
ลอง
วันนี้เรามี เพลงมาฝากด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ที่จะเล่นสดให้ได้ฟังกันนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่ว่า
ผม
ครับ
ก่อนอื่นเราไปในส่วนของ ช่องทาง
การติดต่อครับผม
สื่อสารติดต่อแล้วก็ดาวน์โหลดเป็นเจ้าของเพลงของพวกเราอ่ะ
ครับผม
ครับผมก็พวกเรา Natural Sense นะครับผมก็มีซิงเกิลที่4แล้ว ชื่อเพลงแค่นาทีนะครับผม ก็สามารถดาวน์โหลดเราได้ทั้ง4เพลงเลยครับผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับกดดอกจัน1230777แล้วกดโทรออกครับผมอีก2ช่องทางคือทาง
ครับ
iTunes กับ KKBOX ครับ
ครับผมสำหรับคนที่อยากติดตามพวกเราหรือว่าพูดคุยกับพวกเราก็สามารถพูดคุยกันได้ผ่านทาง
ครับ
Facebook ครับผมก็ facebook.com ครับ /naturalsenseband หรือว่า upgband ก็ได้ครับ
ครับผมนั่นคือ อัปเดตความเคลื่อนไหวของ Natural Sense ได้นะครับรวมไปถึงตารางงาน
ใช่ครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม วันนี้ มีเพลงมาฝาก
ครับผม
นะครับเป็น Acoustic Version นะครับเดี๋ยวไปฟัง
ครับผม
แค่นาทีนะครับ
ครับ ให้เล่นเลยใช่ไหมครับ
ครับเล่นเลยครับ
เอ้ยที่จริงผมหยิบกีตาร์มาเฉยนะ
อ๋อ
<laughs>
อยากขอเพียงแค่นาทีจากทุกชั่วโมงให้เธอนั้นได้พอได้คิดว่ามีฉันคน ที่ยังรักเธอต้องการแค่เพียงเท่านั้น อยากขอเพียงเสี้ยวนาทีช่วงที่เธอว่างพอตอนไม่อยู่ข้างใครเอาไว้เพื่อนึกถึงกัน ส่วนทุกนาทีที่เหลือวันนั้นทั้งวันฉันจะคิดถึงเธอ
ทำไมมันสั้นจังเลยฮะ
ครับ
น้ำจิ้มครับผมน้ำจิ้มครับ
เช้าครับมันเช้าเกินครับ
อยากฟังแบบเต็มๆก็เข้าไปดาวน์โหลดได้
ใช่ครับ
ใช่ครับดาวน์โหลดได้หรือว่าไม่ก็อย่างที่บอกครับผมก็คือสามารถเข้าไปดูใน
นะฮะอย่างที่บอกไป
YouTube ได้แหละ
ครับผม
ครับผม
ใช่ครับผม
รู้จัก YouTube หรือเปล่าครับ
พิมพ์ว่า รู้จักสิครับ
ต้อง
เป็นยังไงฮะ YouTube
นั่น พี่ไม่รู้จักจริง
ครับผม วันนี้เวลามีน้อยนะครับ
ครับผม
ก็ได้พูดคุยกันพอเป็นน้ำจิ้มนะฮะ อนาคตข้างหน้านะครับ อาจจะมีอัลบั้มเต็มได้คุยกันยาวกว่านี้อาจจะคุยกันสักครึ่งวัน
ครับผม
อ๋อได้ครับผมถ้า
นะฮะไล่ไปทีละชั่วโมงละเพลงอะไรเงี้ย
ได้ครับได้
ครับผม
ยินดีนะครับ
ถ้าเกิดทางขึ้น ยินดีพวกผมก็ยินดีครับผม
ครับแล้วจะมีโอกาสได้มีอัลบั้มเต็มไหมทุกวันนี้มัน
ครับก็
ยากนิดนึงนะ
มีแน่นอนฮะ
มีครับผม
แต่ก็จะมี
ใช่ครับ
เราก็จะค่อยๆทำไปก็อีกประมาณ6ปี7ปีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราปล่อยปีละเพลงอยู่แล้ว
ปีละเพลง
ก็รอกันต่อไปนะฮะน่าจะมี
ครับผม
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 นะครับสุดท้าย อยากให้สามหนุ่มนะครับฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังชาว One Love Radio แล้วก็ชาวยโสธรนะครับเริ่มที่ นักร้องนำของเรา
ครับผม
ครับผมวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับผมใช่ป่ะ
ครับใช่ครับ
ผมจำวันผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ก็ วันนี้พวกเราก็มีซิงเกิลใหม่แล้วนะฮะชื่อเพลงแค่นาทีนะฮะขอฝากด้วยนะครับถ้าไม่ได้ดาวน์โหลดถ้าไม่มีเงินดาวน์โหลดก็เข้าไปดูใน YouTube ได้ครับผมช่วยกันปั่นวิวหน่อยเพราะว่าวิวพวกเรายังน้อยอยู่
อืม
แต่เข้าไปดู
อ่า
YouTube ก็ต้องใช้เน็ตต้องใช้ตังค์อีกแหละ
อ้าว
นะใช่
ไม่
น่าจะมีตังค์
หรือไม่ก็ถ้าไม่อยากใช้ฟรีก็แค่เสียเงิน45 บาทค่ากาแฟครับผมแล้วไปขอ Wi-Fi เขาใช้
ครับผมไปนั่งที่ร้าน
ครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็ถ้า อยากฟังเพลงแค่นาทีก็ขอมาที่คืนนี้ได้ครับผม
ครับผม One Love Radio ครับผม
ครับผมครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ชวนขอมาเยอะๆนะครับผม
ครับ
ครับผม
แต่งสดๆให้วันเลิฟหน่อย
แต่งเป็นแต่ละวัน
เป็นการบีฟสดครั้งแรก
ยากเลยทีนี้
เออ
ยากเลย
ยากเลย
หัวปักเลยทีนี้
ไม่ให้ออกนะครับไม่ให้ออก
หัวทิ่มเลยทีนี้ ครับผมก็พวกเรา Natural Sense นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทางยโสธรด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเดือนหน้าพวกเราจะเป็นการทัวร์คอนเสิร์ตนะครับก็ไม่แน่ก็อาจจะมีเฉียดมาทางยโสบ้างนะครับก็รอติดตามกันทางแฟนเพจด้วยนะครับผม ก็พวกเราก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวพวกเราเป็นอีกครั้งนะครับครั้งที่2ครับตอนนี้ซิงเกิลที่4แล้วครับผมขอขอบคุณมากๆเลยครับ
อืมครับ ครับผม
ก็สำหรับผมก็ขอฝาก เพลงเลยกันนะฝากเพลงครับผมก็ฝากความคิดถึงผ่านเพลงแค่นาทีมาลอยครับมาลอย
ครับ
มาหล่อมาหล่อ
<laughs> นะครับก็สำหรับผู้ฟังทุกคนเลยเลยกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม คุณครับแล้ว วันนี้แวะไปเจอเปาบุญจิ้นยังครับ
ยังครับผม
ยังนะ
ครับผมเปาวุจิ้นเป็นคนยโสครับ
ยังไงครับยังไงยังไง
ครับวันนี้ขอบคุณ Natural Sense นะครับเดี๋ยวสักครู่ทานข้าวกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็ เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะฮะซิงเกิลต่อไปนะฮะอาจจะได้เจอกันแล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ตครั้งหน้าด้วย
ได้ครับ ครับผม
นะฮะขอบคุณคร
ขอับคุณมากคร
บสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ับสวัสดีครับ
ครับ
ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงที่ต้องเสียคนที่รักไป ก็อาจต้องทนทำความเข้าใจทำได้แค่ไหนไม่รู้ ได้แค่คิดว่ามันยังดีที่ได้พบได้เจอเธออยู่ เพียงแต่กลายเป็นคน ที่เฝ้าดูไม่มีสิทธิ์ ทำอะไร อย่างที่ใครสักคนบอกคนที่แพ้ต้องดูแลตัวเองก็รู้ แต่อยากจะขอรบกวนสักหน่อยได้ไหม อยากขอเพียงแค่นาทีจากทุกชั่วโมงให้เธอนั้นได้พอได้คิดว่ามีฉันคนหนึ่งที่ยังรักเธอต้องการแค่เพียงเท่านั้น อยากขอเพียงเสี้ยวนาทีช่วงที่เธอว่างพอตอนมีอยู่ข้างใครเอาไว้เพื่อนึกถึงกัน ส่วนทุกนาทีที่เหลือวันนั้นทั้งวันฉันจะคิดถึงเธอ วันที่เหลือและคืนที่มีต่อจากนี้มันคงยากอยู่ ก็อาจต้องใช้เวลานั่งดูรูปเก่าที่ยังเก็บไว้ เธอก็คงจะลืมเรื่องราวเธอกับเขาคงมีภาพใหม่ แค่อยากให้เธอยังพอนึกได้ว่าใครคนรักเธอ ไม่อยากทำอะไรให้เธอวุ่นวายเมื่อมันแพ้ก็ยอมก็รู้ ก็อยากจะขอรบกวนสักหน่อยได้ไหม อยากขอเพียงแค่นาทีจากทุกชั่วโมงให้เธอนั้นได้พอได้คิดว่ามีฉันคนหนึ่งที่ยังรักเธอต้องการแค่เพียงเท่านั้น อยากขอเพียงเสี้ยวนาทีช่วงที่เธอว่างพอตอนมีอยู่ข้างใครเอาไว้เพื่อนึกถึงกัน ส่วนทุกนาทีที่เหลือวันนั้นทั้งวันฉันจะคิดถึงเธอ อยากขอเพียงแค่นาทีจากทุกชั่วโมง ให้เธอนั้นได้พอได้คิดว่ามีฉันคนหนึ่ง